สวัสดีญี่ปุ่นน้อย
มาแล้วจ้ากลับมาพบกับช่องญี่ปุ่นน้อยกันอีกแล้วนะคะ วันนี้จะพาทุกคนรีวิวเกี่ยวกับขั้นตอนการเข้าญี่ปุ่นนะคะ จะรีวิวแบบคร่าวๆนะคะ ก็คือว่าเรานั่งสายการบินอะไรหรือว่าเราเข้ามาแบบไหนนะคะ คือเราเข้าสายบินเข้ามาด้วยสายการบิน Zip Air นะคะ จะบอกว่าสายการบินนี้เขาจะแบบไม่มีอะไรให้นะคะ ก็คือถ้าจะทานอาหารบนเครื่องก็ต้องสั่งล่วงหน้าอะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ผ้าห่มอะไรเงี้ย slipper อะไรเงี้ยเราก็ซื้อมาตอนที่จองตั๋วเราก็ซื้อมาแล้วนะคะ ก็น้ำหนักได้ 23 กิโลนะคะ แล้วก็ถือขึ้นเครื่องได้ 5 กิโลนะคะ ก็ทีนี้จะมาพูดถึงเรื่องขั้นตอนการเข้าญี่ปุ่นเข้ายังไงนะคะ เรามาจากประเทศไทยคือเราอยู่ในกลุ่มสีน้ำเงินนะคะ สีน้ำเงินคือสิ่งสำคัญหลักๆเลยคือที่เขาเช็คเลยก็คือ 1 เราต้องโหลดแอปพลิเคชันของญี่ปุ่นนะคะ ก็คือเราต้องโหลดแอปพลิเคชันก่อนนะคะ ก็จะเป็นแอปพลิเคชัน SOS มันเรียกชื่อเต็มอะไรไม่รู้นะ แต่ถ้าเราไปพิมพ์ในที่ดาวน์โหลดแอปอะค่ะ ก็จะขึ้นมาพอมันขึ้นมาเราก็ดาวน์โหลดตัวนี้ แล้วก็ไปลงทะเบียนชื่อพาสปอร์ตวันเดือนปีเกิดอะไรเงี้ยของเราให้เรียบร้อยในแอปพลิเคชันนั้นใช่ไหมคะ แล้วก็หลังจากนั้นก่อนบิน 72 ชั่วโมงเราต้องไปเอาผล PCR นะคะ หลังจากที่เราได้ผล PCR แล้ว เราก็เข้าประเทศญี่ปุ่นได้เลยค่ะ ก็มีแค่นี้ อันนี้เราพูดถึงในมุมฉบับที่แบบเข้ามาแบบปกติเหมือนเข้ามากับครอบครัวเข้ามาเยี่ยมญาติอะไรอย่างนี้นะคะ ก็เรามาถึงเราก็เข้าที่ตม.เลยนะคะ ก็ง่ายๆค่ะ ถ้าเรามากับเด็กเนี่ยมีลูกมาด้วยหรือว่าอะไรมาด้วยอย่างเงี้ยเด็กน้อยๆอะค่ะที่มาด้วยกับเราเขาจะมีช่องพิเศษให้เรานะคะ เราไม่ต้องไปต่อคิวกับผู้ใหญ่ที่แบบคิวคนเยอะๆอย่างเงี้ยไม่ต้องเรามากับเด็กเราก็จะได้เข้าห้องเข้าช่องพิเศษนะคะพอเสร็จจากช่องพิเศษเราก็ตรงไปที่ตม.แล้วก็ต่อคิวประมาณขั้นตอนประมาณ 15-20 นาทีก็เสร็จแล้วค่ะ ก็เข้าไปญี่ปุ่นได้เลยไม่ต้องสนใจไม่ต้องกักตัวไม่ต้องสนใจเรื่องวัคซีนว่าฉีดยี่ห้ออะไรมาฉีดกี่เข็มกี่เข็มเขาไม่ดูนะคะเขาดูอย่างเดียวคือผล PCR ค่ะ หลังจากที่เรามาถึงสนามบินก็คือโล่งมาก เราก็ทำการซื้อ อะไรนะ ตั๋วรถไฟ express เนาะตอนถ่ายก็จะวุ่นๆหน่อยนะ ก็ซื้อตั๋วเสร็จอะไรเสร็จเนี้ยเราก็ ไปส่งกระเป๋าอะไรอย่างงี้เนาะเราก็ส่งกระเป๋าไปละคลิปก่อนหน้านี้เห็นเราไปที่ ส่งกระเป๋าก็คือเราส่งกระเป๋า มาที่บ้านเลยนะคะ เราไม่ต้องถือกระเป๋าขึ้นรถไฟเนาะก็ค่าส่งอาจจะแพงนิดนึงเนาะแต่เราแบบกระเป๋าเยอะเราก็เลยโอเคส่งส่งส่ง <laughs> หลังจากที่ส่งเสร็จเราก็นั่งรถไฟประมาณชั่วโมงหนึ่งก็ ชั่วโมงครึ่งค่ะ ก็ถึงที่บ้านเราแล้วนะคะ เราอยู่แถว คานากาวะนะก็มาแป๊บเดียวค่ะ แล้วก็ถึงตอนนี้ก็ถ่ายคลิปบรรยากาศให้ทุกคนดูระหว่างทางเจออะไรน่าสนใจก็ถ่ายให้ทุกคนดูนะคะ ถ้าถามว่า ตอนนี้เข้าญี่ปุ่นยากไหมไม่ยากเลยค่ะ ง่ายมาก อารมณ์แบบพอๆกับที่เราเข้าเมืองไทยเลยค่ะทุกคน อันนี้แบบ แค่เราลงทะเบียนในแอปพลิเคชัน และเราก็จะได้ QR code แล้วบนแอปพลิเคชันก็จะมีแบบ เปลี่ยนสีเป็น ให้เราอยู่ในประเทศกลุ่มสีฟ้าค่ะ พอเข้ามาถึงเจ้าหน้าที่เห็นว่าเรา เจ้าหน้าที่สาธารณสุขที่สนามบินเห็นว่าเรามีบาร์โค้ดแล้วขึ้นเป็นสีฟ้า เขาก็เอาไปสแกนพาสปอร์ตสแกนทุกสิ่งทุกอย่างพร้อมกันหลังจากที่สแกนผ่านก็ไปตม.อีกรอบนึง ผ่านตม.ก็ไปรับกระเป๋าก็ไปเที่ยวได้สบายๆเลยค่ะ ไม่ต้องคิดมากเรื่องวัคซีนเลยนะคะ ใครจะเข้าญี่ปุ่นตอนนี้ มาถึงตรงนี้ <laughs> เรามาถึงที่สถานีรถไฟเนาะแล้วก็เปลี่ยนสถานีนะคะ จะกลับไปบ้านก็เปลี่ยนอีกสถานีหนึ่งประมาณ 30 นาทีก็ถึงบ้านค่ะ เราก็แวะมาหาของกินนะคะ เราก็มาดูเขาทำแบบพวกเกี๊ยวซ่าอะไรเงี้ยโอ้โหทุกคนมันน่ากินมาก แล้วแบบของกินนะแบบเยอะมากๆเลยจะพบว่ามันดีมากๆ <laughs> นานแล้วที่เราไม่ได้เข้าญี่ปุ่นก็ประมาณ 3 ปีเนาะหลายๆคนก็แบบ คงคิดถึงประเทศญี่ปุ่นมาก สิ่งที่คิดถึงก็คืออาหารสถานที่ท่องเที่ยวสวยๆถ่ายรูปสวยๆอะไรเงี้ย คือจะบอกทุกคนว่า ทุกอย่างมันแบบดีมากๆนะตอนนี้ที่เราเข้ามาคืออาหารดี ของกินทุกสิ่งขนมอะไรเงี้ย คือแบบโอ้ยเลือกกินไม่ถูกอะอยากจะมาแล้วมาอีก <laughs> มาแล้วมาอีกเงี้ย คือดีมากเลยค่ะ นี้เราก็มา เข้ามาดูด้านในนะคะ เราก็มาเลือกว่าเราจะกินอะไรจะซื้ออะไรเงี้ยเขาแบบแพ็กเกจทุกสิ่งทุกอย่างคือดีมาก แล้วจะบอกว่าช่วงนี้ใครเข้ามาเที่ยวญี่ปุ่นนะ ค่าเงินเขาแบบ rate เงินดีมาก ถ้าเราเอาเงินไทยมาแลกหรือว่า ถ้าเราแลกเงี้ย rate ดีมากเลยค่ะ ช่วงนี้ ส่วนนี้เป็นซาลาเปานะคะ อันนี้เกี๊ยวซ่าค่ะ อุ้ยอันนี้อะไรนะ เขาเรียกอะไรอะ เกี๊ยวเหรอ ขนมจีบ แล้วก็แบบหลายสิ่งหลายอย่างเราก็พูดไม่ถูกหรอกนะ <laughs> แต่คืออร่อยมากทุกคนเราซื้อชิมอย่างละนิดอย่างละหน่อยอย่างเงี้ยแต่เดี๋ยววันหลังอะถ้าเราถ่ายอันนี้ถ้าเราถ่ายคลิปเราจะถ่ายแบบ พูด ต่อหน้ากล้องเลยนะคะช่วงนี้ก็คือเรารีบๆหน่อยค่ะก็เลยแบบไม่ค่อยมีเวลาแบบเขาเรียกไงไม่มีเวลาพูดสดหรือทำคลิปแบบจริงจังเนาะก็เลยถ่ายคลิปมาแบบนี้แล้วก็พากให้ทุกคนดูนะแต่คือพูดถึงบรรยากาศอาหารคือแบบหน้าตาน่าทานมากนะสไตล์แบบญี่ปุ่นมากเลยดูดีมากหน้าตาสีสันอะไรเงี้ย คือดูดีมากดูสิสิ่งที่เขาทำแล้วยิ่งน้ำสลัดทุกคนมันอร่อยมากอะน้ำสลัดของ ที่นี่นะอันนี้พูดจริงๆเลยแบบน้ำสลัดเขาดีมากๆพูดแล้วแบบ อยากกินอีกกินแล้วก็อยากกินอีก3มื้อเอาไม่อยู่เพราะว่าเราชอบกินใช่ไหมเราก็ไปหา หลายๆมื้อมากินเลย <laughs> ก็คือกินเสร็จแล้วก็ ไปหากินอีกเพราะมันหากินง่ายไงค่อนข้างที่จะแบบเอ้ยไปนี่ก็มีร้านอาหารนะอันนี้ก็ร้านอาหารแล้วรสชาติดีมากอะคืออย่างเงี้ยเราไปตามแบบซูเปอร์มาร์เก็ตอะไรเงี้ยคือเห็นแบบเนี้ยซื้อกลับมากินก็คืออร่อยอะ หรือซื้อมาแล้วก็เปิดกินหาที่นั่งกินเนี่ยคือ รสชาติดี พูดแล้วก็กลืนน้ำลายไป คือดีจริงๆนะคะทุกคนคือแบบใครเข้าญี่ปุ่นช่วงนี้คือแบบคุณได้แบบ สิทธิพิเศษมากคือเรทเงินถูก <laughs> แต่ถ้าเรามาแบบท่องเที่ยวเราก็ยังต้องใช้บริษัททัวร์อยู่เนาะช่วงนี้ก็เป็นไปตามระเบียบนี่ทุกคนดูสลัดเขาสิหลายอย่างมากหลากหลายสีสันมากคือจะบอกว่าเราไม่สามารถซื้อทุกอย่างมาทานได้ก็คือเราเลือกเฉพาะอันที่เราแบบเฮ้ยอันนี้มันใหม่สำหรับเราน่าสนใจอะไรเงี้ยเราก็เลือกทานอันนั้นไปเนาะคือแบบอร่อยอ่ะอันนี้คือแบบชอบมากอันนี้ก็อร่อยทุกคนมันเหมือนแบบอารมณ์เหมือน เอามายองเนสมาราดตัวกุ้งแล้วมีกลิ่นมะนาวนิดนึงอะไรเงี้ย นี่ก็ดูสีสันน่าทานมากตัวนี้ไม่ได้ซื้อนะคะพอดีไม่ได้หิวมากแต่แบบ อยากถ่ายให้ทุกคนดูว่าแบบเฮ้ยบรรยากาศมันดีจริงๆปลา ก็ดูสดมากทุกคน ยังไงก็ฝากทุกคนติดตามช่องญี่ปุ่นช่วงนี้ก็อยู่ญี่ปุ่นยาวๆนิดนึงฝากติดตามด้วยค่ะ